อ่ะในวิดีโอนี้จะมาแชร์เทคนิคการโพสต์วิดีโอนะครับรีวิวสินค้าจากตัว Shopee แล้วก็ใน TikTok เนี่ย นะครับไปในตัวของ IG Story แล้วก็ Facebook Story นะครับในครั้งเดียวก็คือเราจะต้องทำการเชื่อมตัว IG กับตัว Facebook Story เนี่ยเอาไว้ด้วยกันก่อนนะครับเพื่อนๆวิธีการเชื่อมก็คือใครที่ยังไม่สมัคร IG ไปสมัครก่อน พอสมัครเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีหน้าตาของ IG แบบนี้เนาะเสร็จแล้วให้เราไปที่ 3 ขีดข้างบน เวลาเข้ามาเนี่ยให้เราคลิกที่ตรงนี้ก่อนนะ เข้ามาที่หน้าฉันก่อน คลิกมาที่หน้านี้เสร็จแล้วก็ขึ้นไปที่ 3 ขีดข้างบนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่คำว่าศูนย์บัญชีคลิกเข้าไปครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลของบัญชีโปรไฟล์เรา เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาตรงคำว่านะครับ การเชื่อมโยงไปยังโปรไฟล์ต่างๆ คลิกเข้าไปเลยครับ ตรงนี้เนี่ยระบบเขาก็จะมีให้เราเพิ่มบัญชี ให้เรากดเพิ่มบัญชีครับ แล้วก็ให้เรากดเลือกครับ ผมก็จะเลือกไปที่ Facebook นะครับ Facebook นี้ตรงระบบเนี่ยเขาจะเลือกมาให้เราโดยอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้เขาจะเลือกจากอะไร เลือกจากอันดับแรกเลยก็คือเราล็อกอิน IG อะไรไว้ เราล็อกอินตัว Facebook อะไรไว้นะครับ ถ้าเราเลือกล็อกอินทั้งสองอันนี้ไว้ ก็ถ้าเราจะเลือกอันนี้ก็เราก็เลือกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ดำเนินการต่อครับ เสร็จแล้วก็ใช้เพิ่มเติมนะครับ ให้เสร็จอ่ะกดไปครับอ่ะนะครับ ระบบเนี่ยก็จะเชื่อมเข้ามาให้เราแบบนี้แล้ว ทีนี้เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำการคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเลย ตรงนี้ระบบเนี่ยเขาจะมีถามว่าถ้าจาก Facebook เนี่ยถ้าเราแชร์จาก Facebook นะ แชร์จาก Facebook ไปที่ IG เนี่ยให้แชร์ไปที่ไหนบ้าง ผมก็จะเลือกทั้ง 2 อย่างเลยนะ ไปที่ทั้ง IG แล้วก็ทั้ง Facebook หลักนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีตัวแอปเทรดนะครับ ก็ให้แชร์เนี่ย จากไอตัว Facebook เนี่ยไปที่ แอปเทรดด้วยนะครับ อันนี้เนาะเนี่ยเราก็เลือกแชร์ หรือว่าเราจะไม่กดเปิดก็ได้นะ ก็ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วเรียบร้อยย้อนออกมานะครับ อันนี้คือตัว Facebook ทีนี้มาในส่วนของ IG นะครับ เวลาเราจะโพสต์ IG เราสามารถที่จะโพสต์ IG เนี่ยนะครับ ไปยัง Facebook ก็คือเนี่ยที่เราต้องการ Facebook ของเรา ซึ่งเราจะต้องเลือกเปิดครับว่าแชร์ไปที่ Story หรือว่าแชร์ไปที่ อันนี้ทั้งหมดเลย ถ้าเราจะแชร์ 2 อันก็ให้เราเลือกกดแชร์ 2 อันเลยแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมส่วนหนึ่งก็จะแชร์ไปที่ Story ของ Facebook ให้เรานะครับ อันนี้เราก็ต้องเข้ามาเลือกนะ เสร็จแล้วเราก็กดย้อนออกไปนะครับอ่ะทีนี้เรียบร้อยแล้วก็เสร็จแล้วก็กดย้อนออกมา ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปโพสต์คลิปกัน ก็คือเราจะแชร์คลิปจาก อันนี้ผมจะแชร์คลิปจากในตัว Shopee มานะครับเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยผมจะแชร์คลิปจากตัว Shopee วิดีโอออกมานะครับ เลือกแชร์จาก Shopee วิดีโอออกมา ก็เลือกมาสักหนึ่งอัน สมมุติว่าผมจะแชร์อันนี้แล้วกัน มีต้อง100วิวเนี่ยนะครับ อ่ะเลือกแชร์นี้นะครับ แล้วก็กดแชร์ตรงนี้นะครับ กดแชร์ตรง 3 จุดนี่กดแชร์ไปนะครับ แล้วผมก็จะเลือกตรงคำว่า Story ครับ กดแชร์ที่ Story ครับ ระบบก็จะเข้ามาหน้านี้ให้เรา ทีนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าระบบมันเพี้ยนหรือเปล่าเห็นไหมครับ มันจะมีลิงก์ขึ้นมาให้เราอัตโนมัติ เดี๋ยวเราจะต้องไปแก้ไขอ่ะมาหน้านี้เสร็จแล้วให้เรากดเสร็จข้างบนครับ แล้วให้เราดูตรงนี้ เอานิ้วจิ้มแล้วนะครับ แล้วก็ลากอันนี้ไปทิ้งไว้ในถังขยะก่อน เห็นไหมครับ มันจะมีถังขยะนะเห็นไหม ลากเอามาไว้ในถังขยะตรงนี้ก่อนนี่นะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไป แล้วเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด ตรงนี้นะนี่นะครับ ตรง อีโมจิเนี่ยมันเหมือนรูปขี้เนาะนะเนี่ยจิ้มเข้าไปครับ แล้วพอเราคลิกเข้ามาเนี่ยมันจะมีตรงคำว่าลิงก์เห็นไหมครับ กดลิงก์ครับ แล้วเราก็ไปคัดลอกลิงก์นะครับ ทีนี้ผมก็จะคัดลอกลิงก์ของตัวอันนี้มาวาง นะครับ ก็กลับไปในตัวของ Shopee เหมือนเดิมเห็นไหมครับ แล้วก็กดตรงคัดลอกลิงก์ คราวนี้การคัดลอกลิงก์มี 2 แบบ เราจะแชร์ลิงก์ที่เป็นสินค้าเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะแชร์ลิงก์ที่เป็นวิดีโอก็ได้นะครับ ถ้าใครจะเลือกแชร์ลิงก์ที่เป็นสินค้า ก็ให้เราเลือกกดที่สินค้าตรงนี้ กดเข้าไปครับ แล้วให้เรามาตรงนี้ ตรงนี้จะมีเครื่องหมายว่างตรงนี้ไหมครับ กดเลย กดตรงนี้เสร็จแล้วมันจะมีเข้ามาให้เราเลือกคัดลอกลิงก์ ก็กดคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็เอาไปวางในตัว Shopee ได้เลย นี่ไปวางแอปไปวางใน IG ได้เลยนะครับ เอาลิงก์ไปวางนะครับ แล้วตรงนี้เราก็กดเสร็จ ทีนี้ระบบเนี่ย อันนี้มันก็จะขึ้นเป็นแบบ Shopee ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราแก้นะครับเดี๋ยวผมลบเอาออกก่อน ถ้าเราแชร์นะครับอีกแบบหนึ่ง อันนี้ผมเลือกแชร์อีกแบบนะ เข้าไปกดลบทิ้งนะครับ แล้วก็กดเลือกแชร์ใหม่ แล้วเราก็กดเข้าไปในตัว Shopee ใหม่ ทีนี้ถ้าเราไม่แชร์ตัวลิงก์สินค้า เราอยากแชร์ตัว Shopee วิดีโอของเรา ให้เรากดแชร์ตรง Copy นี่ แชร์ตรงนี้นะครับ กดแชร์ครับ แล้วให้เรากดตรงคำว่าลิงก์นี่คัดลอกครับ คัดลอกลิงก์แล้วเราก็กลับเข้าไปใน IG เหมือนเดิม แล้วเราก็เอาลิงก์มาวางนะครับ แล้วพอเราเอาลิงก์วางก็ให้เรากดเสร็จตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมทีนี้สังเกตว่าลิงก์มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ลิงก์มันจะไม่เหมือนกัน ตรงลิงก์เนี่ย ตรงลิงก์ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะกดเปลี่ยนสีเป็นอะไรได้นะครับ หลาย ๆ ครั้งเห็นไหมเนี่ยเราเปลี่ยนได้หมด ก็ดูว่าเราจะเอาสีไหนให้คน เห็นชัดๆเราอาจจะเป็นอันนี้ เสร็จแล้วนะครับ ผมทำเป็นสีนี้เนาะ ผมจะมีคำเขียนอีกทีหนึ่งก็คืออาจจะต้องใช้คำบอกนะครับ ก็คือ อาจจะสั่งที่นี่สมมตินะสั่งซื้อที่นี่นะครับ เพราะว่ามันต้อง มีคำที่เราต้องบอกเขา ทีนี้ไอ้ตรงผมจะเอา emotion มาไว้ข้างล่าง ข้างหน้าแบบนี้ ทีนี้ไอ้ตรงสีเนี่ยนะครับ ตรงสีของอันนี้เนาะ เราเลือกได้จากตรงที่เป็นตัวอักษรเนี่ยครับ นี่นะ เห็นไหมแล้วเขาก็จะมีพอเราคลิกตรงตัวอักษรนะครับ มันจะมีแท็บขึ้นมาให้เราเลือกเห็นไหมมันก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นแท็บไหนนี่นะเลือกเอากดเลือกเอา ผมก็จะเลือกเป็นสีอันนี้ หรือว่าจะเลือกเป็นอันนี้ก็ได้นะครับผมเลือกนี้ดีกว่ามันใหญ่ดี นะครับ แล้วก็ กดเสร็จข้างบน เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลากเอาเนี้ยมาวาง แบบนี้เห็นไหม เวลาที่มันเหมือนเป็นการทำ call to action นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาอยากสั่งซื้อก็คือให้เขาคลิกสั่งซื้อที่ตรงนี้ นะครับ สั่งซื้อที่ตรงนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะกดโพสต์ไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือกดโพสต์เลยนะครับ กดแชร์ไปที่ Story เลยแชร์ไปครับ อันนี้ยังไม่เสร็จขั้นตอนนะ เดี๋ยวรอให้เขาโพสต์เสร็จก่อนคลิกเข้าไปครับ นี่เห็นไหมเดี๋ยวรอให้โพสเสร็จก่อนนะครับอ่ะตอนนี้โพสไปแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้หลังจากที่เราแชร์ไปแล้วนะครับจะขึ้นมาหน้านี้ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะตรงนี้เขาจะมีตัว Facebook ขึ้นมาถ้าเราแชร์ตรงนี้ถูกนะครับเราก็จะกดตรงนี้มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าโปรไฟล์อย่างเงี้ยผมแชร์ไปที่หน้าโปรไฟล์ผมเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ได้นะครับ ในช่อง YouTube ของเราอ่ะคลิกเข้าไปไม่ใช่ช่อง YouTube ในช่องที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร ใน Facebook เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นใน Facebook เนี่ยเราก็จะเจอลิงก์อยู่ตรงนี้เวลาคนเขาคลิกดูตรงนี้นี่เห็นไหมครับพอเขาคลิกตรงนี้แล้วมันจะมีลิงก์โผล่ขึ้นมาสังเกตนะครับมันจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้ พอกดตรงนี้มันจะไปที่ในส่วนของ ถ้าตรงนี้เป็นลิงก์ของ Shopee มันก็จะไปที่ Shopee ถ้าเป็นลิงก์ของ เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นลิงก์ของตัว TikTok มันก็จะเป็นของ TikTok นะครับมาทีนี้มาดูวิธีการแชร์จากตัวของ TikTok ไปบ้างนะครับ ให้เราเลือกแชร์สมมติว่าผมแชร์จากอันนี้แล้วกันนะครับก็เลือกแชร์ไปแล้วก็กดตรงข้างบนนี้ตรง3ขีดนะครับแล้วก็กดตรง Story นะครับกดไปที่ Story เลย คือการแชร์แบบนี้นะครับเราแชร์ไปเนี่ยมันจะติดลายน้ำนะเพื่อนๆอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับทั้ง TikTok ทั้ง Shopee นะจะติดลายน้ำก็เลือกเอาก็จะแชร์แบบนี้ก็ได้หรือว่าคุณจะโหลดคลิปลงไปแล้วคุณไปโพสต์เอาที่หลังนะครับก็ได้เหมือนกันทีนี้เวลาที่เราจะใส่เนี่ยนะครับอ่ะมันก็จะติดลายน้ำแบบนี้นี่ลายน้ำนะครับอ่ะไม่เป็นไรเนาะเสร็จแล้วผมกดเสร็จเหมือนเดิมนะกดเสร็จข้างบนเมื่อกี้ข้างบนนะเสร็จแล้วตรงนี้ลิงก์มันก็ต้องเอามาเอาลบทิ้งออกมันเหมือนน่าจะบั๊กนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันน่าจะบั๊กหรือเปล่าเสร็จแล้วเราก็มากดตรงอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเลือก ใส่ลิงก์นะครับแล้วเราก็เอาลิงก์ตรงนี้มาวางเลือกลิงก์นะครับ แล้วไปเอาลิงก์ใน TikTok มา อันนี้ผมก็คัดลอกลิงก์จากหน้านี้มาเลยหรือเหมือนกันถ้าเราจะเอาจากสินค้าเราก็คลิกที่สินค้าตรงนี้ แล้วเราก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับนี่ลิงก์ตรงนี้ กดคัดลอกลิงก์นะครับออกมานี่แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับแล้วเราก็กลับไปที่ใน IG เหมือนเดิม นะครับแล้วเราก็กดเลือกแบบนี้แล้วเราก็กดวางไป ก็จะได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมอันนี้ก็จะมาเป็นแบบนี้ทีนี้นะครับ นี่เราก็เลือกสีได้เหมือนเดิมนะเลือกสีได้เหมือนเดิมทีนี้ตรงนี้นะครับการโพสต์นะครับผมก็จะใส่คำสั่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใส่ emotion ก็เลือกใส่เอา ตรงวางเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องวางที่เดิมเสมอไปนะครับเราอาจจะมาวางมุมนี้บ้างอะไรบ้างอย่างนี้ แล้วก็เลือกใส่สีนะครับทีนี้นะครับเพิ่มเติมให้นิดนึงตรงนี้เขาจะมีเรื่องของการทำประกายเห็นไหมเนี่ยคลิกเข้าไปนะครับแล้วเขาจะมีให้เราเลือกเห็นไหม คือพอเราคลิกตรงนี้เนี่ยตรงนี้เขาจะมีให้เลือกเป็นลิงก์เห็นไหมลิงก์เห็นไหมมันก็จะมีทำให้ตัวอักษรเนี่ยมันขึ้นไปขึ้นมาหรือเป็นประกายนะครับเดี๋ยวดูน้ำเป็นประกายก็จะเป็นประกายปั๊บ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 แวบ หรือเราใช้เป็นแสงนีออนแบบนี้ให้เป็นแสงนีออนนะครับนี่ให้เลือกเอาเลยเราอยากได้แบบไหนนะครับมันเหมือนเป็นการทำทอทูให้คนก็เห็นว่าถ้าคุณอยากซื้อนะให้คุณมาที่นี่ก็เพิ่มความน่าสนใจครับอีกแล้วเราก็กดเสร็จข้างบนผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับเห็นไหม ถ้ามันใหญ่ไปแล้วก็ move ลงมาให้มันเล็กลงมาหน่อย ตรงนี้นะแล้วก็วางให้ดูสวยงาม คลิกซื้อเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็กดโพสต์ไปได้เลย กดโพสต์ไปนะครับ ก็โพสต์ไปที่ตรงคำว่า Story กดไปนะครับเดี๋ยวรอจนกว่ามันจะเสร็จคลิกเข้าไปดูตรงนี้นะครับ แล้วก็รอมัน ซึ่งจริงๆแล้วผมจะบอกกับเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ ในตัวของIG เนี่ย เราสามารถเอารูปภาพมาโพสต์ได้ด้วย นะครับ เราอาจจะเอารูปภาพใน TikTok มาเอารูปภาพในตัวของ Shopee มาแล้วเราก็มาโพสต์ก็ได้นะครับ เราก็เลือกเอามาโพสต์แล้วเราก็ทำเป็น story แบบนี้นี่ผมลองโพสต์เล่นเมื่อเช้าพึบเลยนะครับอ่ะพอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมกดดูตรงนี้นะครับ คลิกครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตรง story กันโอเคนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราเอามาจากใน TikTok เนี่ยมันก็จะเป็นลิงก์ของ TikTok ใช่ไหมครับ แบบนี้ถ้ามีคนกดคลิก มานะครับพอมีคนกดคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีนะครับ ไปที่ลิงก์พอเขากดไปที่ลิงก์ ก็จะข้ามไปที่หน้าของสินค้าเราแบบนี้ นี่กดปั๊บ มันก็จะวิ่งเข้ามาในระบบให้เรานะครับเดี๋ยวลองดูนะแล้วเขาก็กดเลือกช็อปได้เลยนะครับระบบก็จะให้เปิดใน TikTok เห็นไหมครับก็จะเลือกซื้อได้เช่นกันอ่ะลองดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือทำได้ทั้งในของตัวของ Facebook นะของในตัวของอะไรครับทั้ง Shopee แล้วก็ทั้งของ Lazada ในที่เดียวกันเลือกแชร์เอาหรือถ้าเราไม่เลือกแชร์เราเลือกที่จะโหลดคลิปลงมา แล้วเราก็โพสต์ทีนี้วิธีการโพสต์ก็เลือกเอาครับว่าคุณโพสต์ไปแล้วเนี่ย คุณจะใช้ลิงก์ของ Shopee หรือว่าคุณจะใช้ลิงก์ของ TikTok ถ้าเกิดใครไม่มี Shopee ก็ใช้ลิงก์ของ TikTok ถ้าใครมี Shopee แล้วอยากทำ Shopee ก็เลือกลิงก์ของ Shopee แต่ถ้าใครมีของ TikTok ก็ใช้ของ TikTok เลือกเอาเลยครับว่าเราจะใช้อะไรเพราะว่าอย่างที่ผมบอกถ้าเป็นของ TikTok คุณก็ได้เงินถ้าได้คอมมิชชั่นก็ได้เงินทุกวันแต่ใน Shopee เนี่ย ก็จะได้เป็นต่อเดือนนะครับ ทีนี้ย้อนออกมานะครับย้อนออกมาที่หน้านี้นะครับเพื่อนๆย้อนออกมาตรงนี้นิดนึง ตรงนี้เนี่ยถ้าของใครนะครับกดคลิกเข้าไปที่ในส่วนของแก้ไขโปรไฟล์นะครับคลิกเข้าไปเลยตรงแก้ไขโปรไฟล์ ในส่วนของหน้านี้ตรงนี้นะครับถ้าของใครเชื่อมเพจไว้ นะครับถ้าของใครเชื่อมเพจไว้ เวลาคุณโพสต์เนี่ย ตัวโพสต์เนี่ยนะครับมันจะไม่ไปที่ นี่นะมันจะไม่ไปที่ตัว โปรไฟล์นะครับถ้าคุณจะให้ไปที่โปรไฟล์ใน Facebook คุณจะต้อง กด เชื่อมเพจอันนี้ออกเห็นไหมผมไม่ได้เชื่อมนะครับไม่ได้เชื่อมถ้าเชื่อมเนี่ยมันจะไปที่ตัวของเพจเลยนะครับไปตัวของเพจเลย อ่ะถ้าเกิดว่าผมเชื่อมไว้ที่เพจแบบนี้เห็นไหมครับเวลาที่โพสต์เนี่ย เห็นไหมครับเวลาที่เราโพสต์เนี่ยมันจะมาในหน้าเพจของเราอันนี้แทนนะครับมันจะเลือกมาที่เพจก่อนเพราะว่าเราเชื่อมตัวเพจไว้เป็นหลัก ถ้าเกิดจะไม่ให้มาที่เพจเห็นไหมนี่ก็เหมือนกันเห็นไหมมันจะมาที่ story นะครับมาที่ story ของเพจเราเลยโอเคไหมก็เลือกเอาครับว่าจะไปที่ Facebook หลักหรือว่าจะให้มาใน ในเพจของเพื่อนๆทำได้หมดเลย เลือกเอาแล้วกัน อันนี้ผมว่าให้ไปที่ Facebook หลักนะครับ เพราะว่า Facebook หลักเนี่ยมีคนดูเยอะ นะครับ ก็จะไป Facebook หลัก แต่ถ้าเกิดว่าใครทำเป็นเพจขายของเอาไว้ ก็ให้แชร์ไปที่เพจขายของก็จะดีนะครับ ก็เลือกเอาตามความเหมาะสม ลองทำตามนี้ใครติดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมในห้องเรียนนะครับอ่ะฝากเพื่อนๆนะครับ ที่อยู่ในห้องเรียนใครยังไม่กดติดตามช่อง YouTube นายตุ๊กนะครับ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะ